ต้นสุดท้ายพี่น้อง แล้วต้นสุดท้าย
ยังจะได้เกิบนี่เนาะ ไปเลย ไปเลย
ยังคนเฮ็ดบ่ได้นั่นแหละ ยังคนเฮ็ดบ่ได้
มันยังแน่เฮ็ดบ่ได้
มีหยังแน่
มีแต่คนเฮ็ดให้เป็นคนเขาก็ยังเฮ็ดมาเลยเนาะ
คนเฮ็ดบ่ได้มีหยังแน่
คันซ่อมให้มันเป็นไม้น่ะยาก คันมาโอเค
เพิ่น เพิ่นบากเสาผิดต้นหนึ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ยกขึ้น
ย่านไฟ
พอได้มาแล้ว
ไฟย่านหลาย
บ่แม่นยกผิดเด้ เขาเจ้าที่เขาเฮ็ดน่ะ บากเสาผิด
ห่วย มี FC มาถ่ายบ่เดี๋ยวนะ
ไอ้ยกเสานี่เป็น
ถ่าย FC
เป็นนี่
บ่ได้ คันได้ผิดคือกันกับเฮาบากอันเฮือน
ยก
เสาเนี่ยเขาเฮ็ด
ไอ้เฮือนเอื้อยเนาะ
เสาสุดท้าย
แล้วแหละ ยกเสาเนาะพี่น้องเนาะ ของไอ้ย่นนี่นะ เจ้าของเรานั่งอยู่หั่นพี่น้อง
ใส่ลิฟต์นี่นะ
ข้างหัวรถไถ
บากเสาเฮือนคือกันเลย ถ้าว่าต้นสุดท้ายต้องเปลี่ยนข้างแป๊บโลด ถ้าสั้นแหละมันเข้าใน
มันยากต้นที่แล้วนี่แหละ
เดี๋ยวนะ ใส่อีก ข้างมึงนะ อ๋อ พอ พอ
แท้ๆก็อยู่ใกล้ๆกัน
มองที่ไปสร้างเสาเนาะ เขาเจ้าบาก
ยัดตัวนี้เข้านี่
บากเสาผิดพี่น้อง
เนาะบ่าว คันได้เบอร์มันยังว่าโทรบอกมันแหละ
บ่ใส่ตัวนั้น
แม่นเฮาปิ้นเข้าในเด้ของเฮา
ยัดตัวนั้นเข้ามา เออ
ว่าเราช่วยเฮาอะ
ข้างนี้เด้อ
เงินเชิญเด้
ยังเป็นป่าอยู่พี่น้อง อนาคตต่อไปนี่สิแปนเมิดแถวนี้ เพราะว่าเขาสิมาปลูกเฮือน ขยายออกมาพี่น้อง ตามเส้นทาง ทางมันสิออกไปทางนี้
ไปไว้ มาจากยังกินข้าว
ไปเมืองเนาะ ไปทางนี้
ผมก็อยู่น้ำไฮ่น้ำนานี่แหละ เขาว่าอยู่น้ำไฮ่น้ำนา
นี่เด้อ น้ำล้างมืออยู่ไห
นี่เขาก็เพิ่งมาปลูกใหม่เนาะ เฮือนหลังนี้ ออกมายังบ่ทันแล้วอยู่ เขากำลัง เขาก็ปลูกคือกัน ไอ้ย้ายออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาคือกันพี่น้อง แบบนาเขาเจ้าใกล้เขาก็ย้ายออกมาอยู่ อันนี้ก็สิมากินข้าวพี่น้อง ยกเฮือนแล้ว แล้วก็สิมากินข้าว เพิ่นกำลังแต่งพาข้าว ยกแล้วเลยเนาะ เนี่ย ของไอ้ย่นคนเนี่ย เฮือนเรา นี่กะยกแล้ว แล้วก็สิมอบให้ช่างบัดนี้ ช่างเฮ็ดต่อพี่น้อง ตอนยกนี่ก็คือหาญาติพี่น้องเนาะมายกซอย
เด้อพี่น้อง มีแต่
มายกซอยแล้วที่นี่ก็สิมากินข้าวบัดนี้ บ่ฮู้ว่าสิมีหยังกินพี่น้อง
คักเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวพี่น้องบัดนี้
เพื่อนเขาแม่บอกเซตแน่
ยกเฮือนแล้วก็กินข้าวเนาะ
เขาใส่ถุงไว้เลยแหละแจ่วนั่น
ต้มไก่
ต้มเป็ดต้มเป็ด
อ๋อต้มเป็ดพี่น้องต้มเป็ด โอ้ตาเวียนคือตาลาย
โอ้ยมันหลุดลงน้ำฉันเนาะ
เบิ่งขาเป็ดเป็นขาไก่พี่น้อง ลาบเป็ดพี่น้อง
ไปเบิ่งขามันเบิ่งตีนมันหั่นครับ
มากินข้าว กินข้าวพี่น้องกินข้าวเช้า กินข้าวแบบหลายคนเลยพี่น้อง ยกเฮือนแล้วล่ะก็กินข้าวต่อ เพราะว่าเพิ่นหาข้าวหาน้ำให้สร้างให้ที่คนมายกกินเนาะ
คำคุณนู้นขึ้นมาอยู่ดีมีแฮง
กินข้าวหลายคนแซ่บพี่น้องแต่เช้า
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องมา
นะพอคำคุณ
เดี๋ยวเขา
เป็นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่
หามานั่งพี่โค้งหัวลง
กินนี่เลยพี่น้อง
มาลงมือเลย
ลุงคือพวกเขา
เอาอยู่เอาอยู่
เอาไปอีกบ่พาต้ม
ยกเฮือนแล้วแล้วกินข้าว
เอามาบ่าวมาเอาสบายดีสบายดีกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
พี่โพเชนพี่น้องเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน
มาพี่มา
แบบว่ามีหยังก็คือบอกเพิ่นเนาะ กินข้าว
มากินข้าวนำกัน
เดี๋ยวตาเว้นขอตั้งกล้องก่อนถ้าถ่ายอย่างเดียวเดี๋ยวมันสิหมดเพิ่นเดี๋ยวตาเว้นสิบ่ได้กินพี่น้อง
ถ่ายทันแล้ว
แต่แว่นเนี่ยมันเกิบกับบ่ใช่แต่แว่น
ยังเหยียบต่อไม่เนาะยังห่วงกินอยู่เนาะ
บ่ได้ได้ต้องกินก่อน
แม่งคือบ่มาเข้าข้างนี้ลูกขี่กัน
ขามันกินได้
ยาว
นี่มานั่งข้าง
เอาแล้วกี่ อันนี้ยังไม่เห็นหน้ากล้องโอ้บ่เป็นหยังดอกเก็บร้อยพี่น้อง
ช่องมันเหี่ยหลาย
โอ้ยกินเต็มร้อยเป็นหยังออก
ตาเว้นหาหมองเข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย
มามามา
เฮ้ยวะ เขาต้องพี่
จูนไหมมากิน
บ่มีไฟความตาย
ลงเฮือน
ร้อยกินได้ไหมลูก
กล้องขาวว่องจะสีขาวบ่
ดำแซ่บพี่น้องแซ่บ ช่องมันเหี่ยมันตัดได้บ่ตัดกล้องหิน มันให้จูนไหม
มันจะเป็นจุนไหม
ค่ะ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
เพิ่นกับจูนนะ
พวกนี้มันสิเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละ เบิ่งกันต้องมีอีก
คงยังเจ้าไปเสีย ภาษีให้มัน
ค่าระบบของจานมัน
เสียบ่เสียก็
แต่ละบริษัทเฮ็ดออกมา
มันก็ค่ายมันนี่มันหลายมันแย่งกันแล้วว่า
โอ้ยเอาใส่ถุงยาง
ไผก็จะดังไผก็จะ
ฟ้าก็อยากดัง
มันกินเรื่องท้องแล้วบ่ต้องออกแล้วแก้ว
ก็ได้
มันนั่นไหนระบบพวกมันนะ
เอาพอเราก็บ่กินซ้ำบ่
มาเท่ากินย้อนกับผัก
พวกค่ายพวก
ไปแล้วเอาเว้ยครับหมกึ่งคำพูดแหละทำอ่ะ ทั้งที่มันคำพูดหลายคน นี่เลยอยากให้คำพูดว่า
ผักกระเดากับผักกระเดาดิบนี่แหละสิกินบ่
กิน
สิเก็บไผ่นี่
เอาขึ้นว่าพักย่างข้างย่างเฮาก็บ่ได้กิน
นี่ผักติ้วผักกระโดนอึดจัง
บ่ผัก
ผักครับไม่ใช่ บ้านเมืองอื่นเขาไม่ให้เขาจะอ่อนเขายังผักแต่บ้านเฮา
เออ
ป่าผักบ่
เออป่าผัก
แม่ง
ผัก
น้ำน้อง
ผักติ้วเขากินหมด
ต้อง
กระโดดดิบนะ
ผักหว่าก็กินเขา
ใบบนแอร์
ใบหว่าอ่อนก็กินโอ้ยดูแล้วว่าใบแดงอ่อนก็กินเอาใบมา
ก็มัน
โอ้กินจำปาแซ่บคือหยังเนี่ย
หน่อยว่ะ
ผักติ๋วก็มีแต่ผักติ๋ว
มันแอร์เคยกินเลยบ่
งอมแอร์ผัด
เขากินไหนเขากินกับ
ซุปกุ้งผักได้
ก้อยกุ้งครับว่ะ
นี่นะแต่ใบอันนี้นะ
เฮ้ย
ใบตุงกาเขายังกิน
เบิดว่าใบไม้น่ะกินเบิด
ผ่านครับขนาดพัน
ใบตุงกา
ใบตุงกามาล้นไผ่
เขากินจำปาเขา
จำปา
แต่ว่ามันเป็นยาได้ตุงใบตุงกา
เป็นเบิดมันเป็นเบิดครับต้นไม้แต่ละต้นนะ
จังว่าเขาจะอ่อนบ้านเฮาเนาะ
แต่ว่าเฮามันบ่จักว่ามันนำ
มันหักยาหลาย
อะไรมันดีหยังเฮาบ่
บ้านอื่นเขามาเห็นน่ะใบไม้อ่อนน่ะตั้งแต่ว่ามันเป็นสมุนไพรวัดครูสนิทเขาอ่ะ
พวก
แต่เฮาบ่ฮู้ว่าสิ่งประกอบมัน
ยาคิ้วนะยาดีกระเพาะ
น่ะมันยังเป็นยาให้อยู่แล้วยาดีกระเพาะอยู่เลย
เห็นว่าพวกกัน
เนาะกูอยากหิว
ยาเขาน่ะตรงนี้แบบนี้แหละเขาเอาไปพิสูจน์
เลือดอีกนะห้าม
ไม่ท่านเขาสิปล่อยโรคโควิดมาบ่
ยาจมูกเนี่ย
เป็นหมดนะน่าจะในคุกกระเดานี่
ผักหญ้าบ่ได้อึดเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ไปเก็บอยู่ตามพวกนี่ตามป่านี่แหละ
ไม่ท่านเขาสิเฮ็ดโรคประชาชนเนาะเขาว่าเขาจะขายยาเนี่ย
เรียกว่าอะไรเนี่ยน้องเลย
ไปสิไปเก่งพวกจีนพวกอัน
น้ำนี่เข้มเนาะ
หรือพวกอ่ะ
ผักกระเดาผักกระเดาสด
เฮ้ยเฮ้ยนั่นนี่เขาโอ้ยสุดยอด
แต่แนวสดๆบ่
ๆนี่เก็บมาจากต้นเลย
นั่นผักเต้าพวก
ประเภทยานี่แห้งเต็กเขาน่ะ
พระเจ้าช่องผ้าเอา
ผักเต้าเลยผักติ้ว
มาจ้อย
เอา
เอา
เปิดแก้วนี่
ผักเต้ามันบ่คือผักติ้ว
กำลัง
อยากคือผัก
มามา
อันนั้นเด้
สิกินข้าวมาให้มันเมื่อเอาเสื้อเว้ย
เสือมันดึง
เมื่อแล้ว
นั่นน่ะบาง
ไปเก็บผักติ้วเลยเด้อข่อยไปหาเก็บแล้วผักติ้วแล้วเห็นยอดติ้วเก็บมาเมื่อแล้ว
เสือเปียก
กินได้บ่ได้
เสือกมาเอง
ลอยบกกินดอกเดียวนะ
บัดสิกินข้าวให้มัน
ต้มเนี่ยยังอยู่เหรอ
เอาเกลือแก้วนี่เอาทาน
กินหยังกับบ่แล้วแจ่วเนาะแนวมันแค่ก็ลาบก็ใส่หมกพริกน้ำอยุนี่
ต้มตัก
ยังว่าอยากได้แจ่วอีกอยู่มันบ่แม่นแจ่วเลยหมกพริก
เนาะ
บ่แล้วเฮายังว่ามันเอิ้นบ่ได้
เอิ้นบ่คือกัน
แต่ว่าชื่อมันคือโอ้บัดมาเฮ็ดตัวสิกินจับมัน
ต่างกันโลด
เอิ้นคนละแนวโลด
มักที่คือกันอยู่แม่นกว่า
ไปหน้าไปหน้าก็
ขนาดใช่แล้วผมยังอาศัยบักพริกรอนะ อันเฮ็ดกินนี่
ตำใช่แล้วยังเอาใส่หมากเป็นหมาก
ฉันบ่เผ็ด
น่ามา
เพื่อบ่เผ็ดดี
เพื่อพวกเพชร
มาคนละสไตล์เนาะ ทั้งคนแบบ
เรื่องคนเฮามันยากมันสอนน้ำคนนี่แหละคนคือคนนี่แหละ
อาหารเบิด
คือเห็นงานงานยากมากหลายคน
ทำใส่มาพริกล้อมันจะได้พริกดิบอีกเลย
มันวุ่นวายในคนนี่มันธรรมดาพวกคน
โอ้หาพริกดิบจังบาทได้ไหมวะ
พวกคน
ลุงได้อันยากก่อนนะ
ถ้าไปเอาเพื่อ
เห็นย่างซ้อนท้ายกันเลย
โอ้แล้วปลาเกลือ
เพื่อพูด นั่นน่ะเขาผัว
โอ้
เกลือ
เพื่อพูด ประมาณหัว
ยามนี่มันมักอยากเข้าป่าเข้าดงนะ
เอาเกลือมัดน่ะ
ต่างหาเฮ็ดหาฮ้อนไปน้ำแหละ มีหยังดอกกระเจียวต้องเอา
เมียเฮากับไปหาเพื่อแล้ว เฮาว่าสิไปหาหายอยู่ จักเฮาสิได้ไปหรือบ่ มันไปหาเอง
ตัวคือยามบ่มือไหน
บอก เฮาเถอะก่อนสิ
คือใช่
จอยมันกินมาแล้ว
บ้านเทิง
บ้านเฮาก็คือบ้านโต
บ้านเฮาโซนเฮ้ยโต มายามสองจุดนั่นติ
วันติดแต่
ทั้งฝุ่นบ่ได้ยามติ
ไป
บ่ได้ยาม
บ้านใหญ่เฮา
มันไงมัน
รุ่นแล้ว
มันจะมายามสองจุดเลยจ้า
มื่นกับเขาเลย เขามอนี่พวกนี้บอก
จัก
เขา
เขาเฮ็ดบ่โต
เฮาคือ
เนี่ยเฮาก่อนที่เฮาอยู่พูบ้านเทิง
มันทิศแต่ว่าอยู่นี้บอก
โตอยู่นี่
เฮาบ่มีจุดได้อยู่มันไง เขายาม
ยามอยู่หัวมันแล้ว
ใช้แต่คนเขตอื่นนะมา
เขามา
แต่ว่าหมอถามหมอผู้มาส่งทางกะซีให้เขา เขายามมองได้มอง
ทางเทศบาลเชิง
น้องกับคง
เฮาออกปากซอก
เขาจ่อย
ทางพี่ได้
ทางใบยามยามอยู่นี่
บ่
ถามว่าเขายามมองได้หัว
บ้านใหญ่บ่ได้
บ้านน้อยกูแล้วอ่ะ
คิดว่ามันมีแต่คนเขตแถวเฮามันเชียนผ่านนะแล้วก็เลย
ทางในเนี่ยบ่ยามนะนี่แต่คนเขตน้ำพองนะวะ
นาวาเขายามอยู่
นะวะเขาก็ยาม
กันว่าคนเขตอื่นมันต้องผ่าน
น้ำพองเขาก็ยามอ่ะนะ เดี๋ยวออกมายามต่อแดนซะต่อเขตนะครับ มายามชายแดนไปแล้วเฮ้ยใครแล้ว ชายแดนเมืองไทยทอง
ยามบนเนี่ยเขาก็ย่างลัดป้า
พวกย่างลัดป่าทางเขาเนาะ
ย่างมันล็อกกันย่างนะ
ที่รถลัดป่าคันย่างน่ะมันบ่แม่นคนไกลนะ คันที่รถน่ะคนไกล
คนไกลกันเชื่อซ้อนรถกันมากผมงูใกล้มันย่าง
ก็หม้อนึงเอารถคือเก่าแล้ว
ก็ว่าคนน่
ะ อย่าพาไปพัดมันนะ
มันเป็น
นอน
อย่าพาไปพัดมา
พัดมา
เตาพัดผม
เขาจะไปบุญนั้นเห็นนั่นเขาลัดแน่กูหั่นแหละ เฮาก็บ่ไป เฮาก็บ่เลย
ลงห้วย
โอ้ย ลงห้วยไปแล้ว เฮาก็ลัดกันว่าเฮาจูงรถ
กินอยู่จุกจอก
เขาลงลุงเนี่ย
วิทย์
มาเลย เพราะว่าคือกันมอง
ไปโลดบ่
อยู่เรื่องเขา
คันนอกจากผู้บ่จัก มันยังฮู้นะ เขาลัดคือว่า
แล้วอีกล้างมือบ่ลูก อย่าจกลงแน่นติ
จกโลด
เอาเงินลัดเอาเงินมาก่อน
โอ้ย เฮ็ด เจ้าเขาอยากล้าง
เอาเตะ
เอาจกเลย จก
จกโลด
เอาแต่บ่เอา
จักแม่ครับ
ไปหาเขาด่วนอยู่หน้าเทิง
เอาคนเด้อ ไปลาดนะ
ลาดแต่ลาดได้ ข่อยคืออยากลาดได้ ข่อยก็ลาดแล้ว
ให้เบิ่งหน้า
โทรมาก็นี่ก็คือ
ปั่นยังบ่แล้ว
ให้ผ่านก็ผ่าน
บ่ ปั่น ปั่นเขาปั่นแดด
คนมันเกิดทาง
คนไผคนมัน
ปั่นแดดมันนั่นเด้ ปั่นแดดมัน กินดิบก็ได้
เนี่ยเฮา
คือปากช่องเฮ้ย รถบ่มีป้าย อึดบ่ตัว
เฮาจะว่าออกแผนการว่า
กายตำรวจ
ไปหาเงินบ่มีใช้แล้ว เฮาจะไปหาเก็บว่าเงินละ 20 บาทว่า
พี่น้องอิ่มแหละ
ว่าคันเทิง
ขอจบคลิปไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ยกแล้วเรียบร้อย เฮือน
คันเทิง
กินข้าวกันแล้วแหละ อิ่มแล้วบาดนี้ ขอจบคลิปไว้เท่านี้พี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย
ลาพี่ลาน้อง
ตะเวนนี่ก็อิ่ม
อิ่ม สิเมือย่างเลาะป่าบาดนี้พี่น้อง ไปไปไปเมือ
หาเห็ดบ่
ปิดปิดปิด
ลากล้องบ่ปิดกล้องเลย
ไปเมือ บ่เมือบ่
แว่นตาแว่นบ่พาเมือ ไผสิพาเมือ
มาแล้วแล้วก็
ปิดใช่ไหม
หายกเอา
คือที่บ้านเนี่ย
ยังบ่เมืออยู่ ไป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 พี่น้องกัน